Games. Fiddles it through. Gets to show off his quick feet. He is through here. The counter. Nice try, but he wasn't buying it. And the counter is on. Oh, he's bustling through here. Can he put it away? It's
Position with bite. They win it back and a bit hard.
Bruno Fernandes. Mohamed Salah. He's got away. Got a sight of goal here. Smoothly does it. He's gone for goal! To Bruno Fernandes. It's a good spread. It's Salah! And he hits the net. There will be three minutes. Is showing that there will be three minutes added time.
Oh, that's such a good run. More of that, please.
Mohamed Salah! Passing is crisp and sharp. And here's Mohamed Salah. It's Salah! It's a goal! Remarkable, the amount of bend he got on that.
Yeah, and it's not a surprise to see him elect to shoot from there.
สวัสดีครับ คลิปนี้พาทุกคนมาแนะนำโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกจอมพลิ้วของลิเวอร์พูลครับ ทำไมผมต้องแนะนำซาลาห์ในช่วงนี้ เหตุผลก็เพราะว่าแบบนี้ครับ สัปดาห์นี้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์เป็นฟอร์ม A ทุกคน และในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาวันพฤหัสที่ผ่านมานะ จนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคมครับ เป็นช่วงเทศกาลวันหยุดของประเทศญี่ปุ่น พนักงานโคนามิของเขาหยุด ฟอร์มการเล่นของนักเตะในปัจจุบันจะถูกใช้ไปจนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ครับ นั่นหมายความว่าเราจะได้ใช้ซาร่าฟอร์ม A ไปจนถึงวันที่ สิบ พฤษภาและจนกว่า eFootball จะอัปเดตฟอร์มการเล่นของนักเตะนะครับ โอเค ขอแนะนำอย่างเป็นทางการครับ โมฮัมเหม็ด ซาร่า นักเตะสัญชาติอียิปต์ อายุในเกม สามสิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ถนัดเท้าซ้าย ตำแหน่งที่ถนัดคือปีกขวา อาร์ ดับเบิลยู เอฟ แต่ถ้าจับไปเล่น ซี เอฟ เอส เอส หรือ เอ เอ็ม เอฟ ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ แต่ค่าพลังตกนะ Playing Style เป็น Roaming Flank เป็นปีกที่มักจะพาตัวเองเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อช่วยกองหน้ายิงประตูครับ แต่ Roaming Flank จะแสดงผลในตำแหน่งปีกบนซ้ายขวาเท่านั้นนะครับ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ แอล ดับเบิลยู เอฟ ถ้าจับไปเล่นตำแหน่งอื่นจะเป็น Off Style นะครับ และ Roaming Flank จะแสดงผลก็ต่อเมื่อนักเตะเป็น Off the ball นั่นก็คือนักเตะไม่มีบอลนะ ไปดูทีม Play Style Possession Game เจ็ดสิบ Quick Counter เจ็ดสิบสี่ Long Ball Counter หกสิบห้า Out Wide หกสิบเก้า และ Long Ball เจ็ดสิบสอง ครับ ไปดูฟอร์มการเล่น การใช้เท้าข้างไม่ถนัด ใช้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพปานกลางครับ สองเต็ม สี่ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาครับ ค่าความฟิตค่อนข้างสูง สาม เต็ม สี่ ประมาณนั้น สกิลมีทั้งหมด สิบ สกิลเต็ม max ครับ สาม สกิลแรกเป็นสกิลเลี้ยงบอลครับ Scissor Feint Double Touch Cut Behind Turn และต่อมาเป็นสกิลยิงประตู Long Range Curler สกิลปั่นโค้งครับ Chip Shot Control ยิงลูกชิป Rising Shot ยิงเหินเหิน Long Range Shooting สกิลยิงไกล Outside Curler สกิลปั่นก้อย และสกิลยิงจุดโทษ สุดท้ายสกิลเรียกฟาวล์ครับสำหรับซาร่าร่างนี้ผมซื้อมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้อัพค่าพลังเนาะ ใช้ สี่หมื่นแปดพัน training program ครับสำหรับคลิปนี้ผมมีแนวทางการอัพอยู่ สองแนวทางครับ แนวทางแรกแน่นอนครับ กด Auto Up Action Auto Up จะได้ เก้าสิบห้า นะทุกคน สี่ สี่ แปด แปด สี่ เก้าสิบห้า ลงทีมได้ เก้าสิบแปด ครับ Shooting สี่ Passing สี่ Dribbling แปด Dexterity แปด และ Lower Body Strength สี่ ครับ แต่ถ้าใครอยากจะเอา Progression Point สัก หนึ่ง แต้มไปบวก Team Play Style ก็อาจจะลบได้สัก หนึ่ง แต้มนะ Passing หนึ่ง แต้มครับ ผมเอารวมอยู่ที่ เก้าสิบห้า อยู่นะ แต่ไม่แน่ใจว่าลงทีมได้ เก้าสิบแปด หรือเปล่านะ ถ้าใครทำตามนี้อย่าเพิ่งอัพ Team Play Style ครับ ให้จับไปลงทีมก่อน ดูว่าค่าพลังของซาร่าอัพอยู่ที่ เก้าสิบแปด ไหมนะ แต่ถ้าลงทีมแล้วไม่ได้ เก้าสิบแปด ก็กลับมาบวก หนึ่ง แต้ม ให้เป็น Passing สี่ นะครับ ไปดูค่าพลังด้านในครับ เกมรุก เก้าสิบ การคอมบอลเลี้ยงบอลครับ อยู่ในเกณฑ์ดีมาก แปดสิบแปด แปดสิบเก้า แปดสิบห้า ส่งสั้นส่งยาว ซาร่าไม่ชอบเปิดมุงอยู่แล้วเนาะ ส่งสั้นส่งยาว เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบ เราไม่เอาซาร่าไปเปิดมุงอยู่แล้วครับ ส่วนมากก็จะเลี้ยงตัดเข้ามายิงนะครับ Finishing แปดสิบหก นะทุกคน Heading ห้าสิบห้า Set Piece หกสิบหก ลูกปั่นโค้ง เจ็ดสิบแปด ถือว่าปั่นโค้งค่อนข้างต่ำนะ แนวทางนี้ครับ ไปดู speed speed แปดสิบหก speed ต้น แปดสิบเก้า Kicking Power เจ็ดสิบสี่ กระโดด ห้าสิบหก ความแข็งแกร่ง หกสิบห้า balance แปดสิบแปด Stamina แปดสิบสอง ลงเล่นได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ นาทีนะครับ ถ้าหัวไม่ตกนะ ช่วงนี้ฟอร์ม A กันยาวๆครับ เล่นได้แน่นอน เก้าสิบ นาทีนะ ใครชอบแนวทางนี้ก็จัดไป แต่ถ้าใครชอบแนวทางผมตามมาแนวทางที่สองครับ Elasticshop รับเติมเกมออนไลน์ เติมมือถือราคาถูกสบายกระเป๋า ขึ้นชื่อในเรื่องของความรวดเร็ว มีทั้งระบบ ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Pass ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ แปดสิบสี่ Shooting แปด Dexterity สิบ Lower Body Strength สี่ จะเหลือ Progression Point สองแต้มในการลงทีม Playstyle ครับ ไปดูค่าพลังด้านใน โอ้รวมอยู่ที่ เก้าสิบสอง ลงทีมได้ เก้าสิบห้า นะครับ เกมรุก เก้าสิบสอง การคอมโมเลี้ยงบอล แปดสิบ แปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ต่ำกว่าแนวทางเมื่อกี้นะ ลดลงมาเยอะเลยครับ เพราะว่าเราไม่ได้อัพเนาะ แนวทางนี้เน้นการจบสกอร์ครับ ส่งสั้นส่งยาวก็ต่ำนะ หกสิบเก้า หกสิบเจ็ด ครับ แต่ดู finishing ทุกคน โมฮัมเหม็ดซาร่า finishing เก้าสิบ เทียบเท่ากับกองหน้าหลายๆตัว หรือจะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ เก้าสิบ จัดไปครับ Heading ห้าสิบห้า ลูก set piece เจ็ดสิบ ปั่นโค้งเป็นสีเขียวแล้วนะ แปดสิบสอง ครับ มี skill long range curler สนับสนุนในการปั่นโค้งด้วยครับ ไปดู speed speed แปดสิบหก speed ต้น เก้าสิบเอ็ด Kicking Power เจ็ดสิบสี่ ต่ำนะผมว่า กระโดดและความแข็งแกร่งต่ำครับ ห้าสิบหก หกสิบห้า แต่ดู balance ทุกคน balance เก้าสิบ stamina แปดสิบสอง ครับ ล้มยาก แนวทางนี้เราจะได้สีเขียวเข้มมาอยู่ประมาณ สี่ หลอดทุกคน หนึ่ง balance สอง speed ต้น สาม finishing และ สี่ เกมรุกครับ เก้าสิบสอง รุกจ๋าๆ ประมาณนี้แนวทางผม แล้วจะเหลือ สอง แต้มไปลงทีม playstyle ครับ ผมเล่น quick counter ลงทีม playstyle แค่ สอง แต้มก็พอ จาก เจ็ดสิบสี่ เป็น เก้าสิบสี่ นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะได้สัก สี่ แต้มนะ ก็ลดตรงนี้ครับ shooting นะ shooting เหลือ เจ็ด overall รวมก็ยังอยู่ที่ เก้าสิบสอง อยู่นะครับ แต่ลงทีมไปลุ้นเอานะ <laughs> โอเคสำหรับผมเอา สอง แต้มครับ มา เอางี้ เดี๋ยวผมไปลงให้ดูว่า overall รวมอยู่ที่ เก้าสิบสอง แต่ shooting อยู่ที่ เจ็ด เราจะได้ สี่ progression point กลับมา แล้วเราไปลงทีมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าอัพอยู่ที่ เก้าสิบห้า ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ finishing จะไม่ถึง เก้าสิบ นะครับ อยู่ที่ แปดสิบเก้า นะ เดี๋ยวลงตามนี้ก่อน เดี๋ยวกลับมาอัพครับ ไป ไปดูการลงทีมครับ อย่างก่อนครับ เก้าสิบห้า ทุกคน แล้วมี สี่ Progression Point กลับมาครับ ในการลงทีม Play Style ด้วย อ่ะ เก้าสิบสอง อัพ สาม แต้มเป็น เก้าสิบห้า นะ นี่ จะเหลือ สี่ Progression Point กลับมาในการลงทีม Play Style ครับ ใครอยากได้แนวทางไหนก็จัดไปนะครับ นี่ โอ้โห ตัน เก้าสิบเก้า อยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าอัพตามนี้ Finishing จะไม่ได้ เก้าสิบ นะครับ จะได้ แปดสิบเก้า นะ แต่สำหรับผมจะเอา Finishing เก้าสิบ ครับ อัดไปเลย แปด แล้วก็ Finishing จะได้ เก้าสิบ นะ จะได้สีเขียวเข้มมา สี่ หลอด ไปครับ แล้วไปลงทีม Play Style สองแต้ม Quick Counter แค่นี้ เก้าสิบสี่ พอ จบ โอเค ลงทีมก็ได้ เก้าสิบห้า เหมือนเดิม แต่ไส้ในเป็น Finishing เก้าสิบ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้มีประมาณนี้ ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย